สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ วัดบูธนะครับ ผมมองว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะ ของหายากสำหรับตอนที่สมัยตอนที่ผมหนุ่มๆมานะ เมื่อ10กว่าปีก่อน20ปีก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นของ นี่นะครับของ Pro Sport นะครับ เป็นของเก่าเก็บนะครับ ผมได้มานี่ดู พลาสติกเห็นไหมครับ สีเหลืองอ๋อยเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวความพิเศษของมันในความคิดผมนะ เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ต่อไฟพวกวัดบูธพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากมี4เส้นนะ สีแดงก็คือ 12 โวลต์แช่ สีขาวนะครับก็คือ ACC นะครับ ไฟออนกุญแจ สีดำก็ลบครับ ส่วนสีส้มเนี่ยครับ ก็คือตัว dimmer เวลาเราเปิดไฟหรี่ไฟใหญ่นะครับ ตัวตรงนี้แสงตรงนี้ก็จะ drop ลงนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟให้ดูว่า มันเทพยังไงสมัยก่อน ซึ่งมันเป็นราคาที่แพงแพงมากสมัยก่อนนะ แต่ว่าวันนี้โชคดีได้เขาเหมือนกับลดสต็อกมานะครับ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ ความเทพไม่ได้แค่วิ่งวิ่งไปวิ่งมานะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนสีได้เลย เห็นไหมครับ ในกล้องอ่ะดูไม่ค่อยออกนะ แต่ตัวจริงอ่ะสวยมาก สมัยผม20กว่าๆตัวเนี้ย ผมจำได้เลยแม่งโคตรแพงมากเลย แต่วันเนี้ย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับเขาไม่เล่นกันแล้วแบบนี้ แต่ ผมก็ยังชอบอยู่นะ ก็เลยซื้อมา เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาลดสต็อกอะนะ <laughs> ไม่ต้องไปหานะ ผมตัวสุดท้ายอยู่ที่ผมแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปติดในคัน Isuzu Dragon แล้วเราไปลอง option กันดูว่า ติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับผมก็ติดตั้งนะครับ ตัววัดบูธตัวใหม่นะครับ แทนตัวเก่าแล้วนะครับ ยังไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ ต่อสายไฟทำระบบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนะ ว่าเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะครับ เก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับงานติดตั้งวัดบูสนะครับ EVO นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ยครับไฟผมก็เอามาจากในเนี้ย ในฟิวส์นะครับ เส้นหนึ่ง12 โวลต์บวกเส้นหนึ่งนะครับ ส่วน <coughs> นี่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ผมมาตรงนี้ นี่ก็สายลมผมใช้สายที่ซื้อมาเองนะ สายเขาผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค แล้วเนี่ยข้อต่อก็เอามาเพิ่มตรงนี้ใส่3ทางตรงนี้นะครับ ก็แนวทางการติดตั้งวัดบูสเองก็ไม่ยุ่งยากเห็นไหมครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องไปจ้างเสียเงินจ้างช่างอีกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ